ในยุคที่ Nintendo ยังเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ในการครองตลาดเกมคอนโซลทำให้มีบริษัทชั้นนำมากมายอยากจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการแบ่งกำไรจากตลาดเกมในตอนนั้น จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ทางบริษัท Mattel ได้ผลิตอุปกรณ์เสริมให้กับเครื่องเกม เอ็น อี เอส ของ Nintendo ออกมาวางจำหน่ายเป็นอุปกรณ์จอยเกมในรูปแบบถุงมือที่มีชื่อว่า Power Glove มันมีลักษณะเป็นถุงมือสีเทาขนาดใส่มือผู้ใหญ่ได้พอดี มาพร้อมแผง controller ที่ติดอยู่ทั่วทั้งถุงมือ อันที่จริงด้วยรูปร่างของมันก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆแล้ว แต่ความพิเศษของมันคือระบบเซ็นเซอร์ที่ทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆ เพียงแค่สวมถุงมือไว้ และขยับมือไปตามทิศทางต่างๆ ลองจินตนาการดูว่าคุณทำท่าชก และตัวละครในเกมชกตาม คุณโยกมือขึ้นตัวละครก็จะกระโดด หรือแค่คุณขยับนิ้วตัวละครก็จะโจมตี มันคงจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมให้ไม่น้อยเลย แต่ทว่าคุณภาพของมันกลับไม่ได้เป็นดั่งที่โฆษณา เซ็นเซอร์ของถุงมือแย่จนไม่สามารถควบคุมตัวละครในเกมได้ดั่งใจ และยังมีอีกสารพัดปัญหา จนทำยอดขายได้เพียงแค่ หนึ่งแสน ชุดทั่วโลก และคุณรู้หรือไม่ว่า